รถของท่านนะครับ ถ้าขับแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนได้ดมกลิ่นฝุ่นเท้าท่านนะครับ ฝุ่นผงเท้าท่านเนี่ยแหละ กลิ่นเหมือนฝุ่น ก็คือฝุ่นเท้าท่านนี่แหละ ถ้ายังขี้เกียจไปล้างแอร์นะครับ ก็ หาที่โล่งๆครับ หรือจะขับไปที่โล่งๆก็ได้ ให้รอบมัน เกินเกินพันสองพันสามร้อยรอบนะครับ แล้วก็เปิดเปิดพัดลมสุดเลยนะครับ เปิดพัดลมให้สุดครับ แล้วก็เปิดความเย็นสุดเลยนะครับ ถ้าไม่มีอุณหภูมิก็เปิดเย็นสุด ถ้าเกิดมีอุณหภูมิก็เปิดให้มันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบจนโลเลยนะครับ ก็ทำงี้นะครับ ประมาณประมาณครึ่งชั่วโมงครับ น้ำก็จะหยดแอร์ก็ท่านก็จะสะอาด แต่ถ้าใช้งานทั่วไปก็พยายามเปิดความเย็นเยอะๆนะครับ เพราะว่าแอร์ก็สะอาด แต่ถ้าเราเปิดความเย็นน้อย ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด นี้ฝุ่นเกาะ เราก็ขับไปดมเท้าเราครับ ถ้ายังขี้เกียจไปล้างตู้แอร์เราก็ทำนี้ได้นะ แล้วก็รถสมัยนี้ก็ ติดเครื่องแล้วต้องติดแอร์เลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไอ้พวก น้ำยาคอมแอร์มันก็จะไปเลี้ยง หน้าคอมไม่ดีครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องแอร์นะครับ